ทองโลกทองไทยร่วงทันทีนะครับ ขานรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐและจีนบรรลุข้อตกลงเบื้องต้น รอเพียงแค่2ผู้นำลงนามวันพฤหัสบดีนี้ครับ เช้าวันนี้ 27 ตุลาคม 68 ราคาทองคำของไทยปรับลดลง 550 บาทเลยนะครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 63,950 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 63,150 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ปรากฏว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการหารือเจ้าหน้าที่ระดับสูงครับ สหรัฐก็ส่งรัฐมนตรีคลังกับผู้แทนการค้า ขณะที่จีนส่งรองนายกกับผู้แทนการค้ามา แล้วก็บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นได้นะครับ ซึ่งจะทำให้สหรัฐยกเลิกการจัดเก็บภาษีสินค้าจีน 100% ตามที่ทรัมป์เคยขู่เอาไว้ว่าจะเป็นการจัดเก็บเพื่อตอบโต้การที่จีนได้มีการระงับหรือว่าจำกัดการส่งออกแร่หายาก แล้วจีนก็อาจจะชะลอการจำกัดการส่งออกแร่หายากออกไปให้ด้วย รวมถึงภาษีที่2ประเทศเคยขึ้นห้ำหั่นกันมาก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ชะลอมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมาครบกำหนดในวันที่ 10 พฤศจิกายน 68 นี้ ก็น่าจะชะลอหรือว่าเลื่อนออกไปอีกนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องรอทรัมป์กับสีจิ้นผิง หารือแล้วก็ลงนามร่วมกันก่อน ในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 68 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งทางทรัมป์ก็มั่นใจว่าสามารถตกลงกันได้แน่นอนครับ จึงทำให้ทองคำตลาดโลก Gold Spot ทั้งๆที่อุตส่าห์ปิดยืนอยู่เหนือ 4,100 ได้แล้วก็ร่วงลงมา ทดสอบประมาณสัก 4,070 4,080 อยู่ณเวลานี้ครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีปัจจัยบวกหนุนทองอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นคือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเราจะทราบผลตอนตีหนึ่งวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 68 เช่นเดียวกันครับ รอดูซิว่าผลการประชุมของเฟดถ้าเกิดลดดอกเบี้ยตามคาดจริงๆ จะมี sell on fact หรือเปล่า แล้วจะต่อด้วยการแถลงของประธานเฟดเจอโรมพาเวล ต่อมุมมองเศรษฐกิจแล้วก็โอกาสในการเดินหน้าลดดอกเบี้ยของสหรัฐต่อจะมีหรือไม่นะครับ ซึ่งเช้าวันนี้เองค่าเงินบาทของเราก็แข็งค่าขึ้นมาด้วยอยู่ประมาณ 32 บาท 68 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ2เรื่องสำคัญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ทั้งการบรรลุข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน รวมถึงผลการประชุมของเฟดบอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองและแนวโน้มทองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ